มึงอะเข้าไปดู
ไปเมนูที่มาด้วยกันไหม
ปัญญาอ่อนเข้าไป เป็นไรไหมทอม ทอมมานี่มา อ้าว สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
คือพวกผมอะ
อืมว่า
พวกผมมีเรื่องจะปรึกษาครับอาจารย์ ผมต้องไปทำ thesis โครงสร้างบ้านเก่าจังหวัดเลยครับอาจารย์
ฮะ
โครงสร้างบ้านเก่าจังหวัดเลย หมู่บ้านดอนสลีครับอาจารย์
ดอนสลิ
ใช่ครับอาจารย์
ยังไงต่อครับ
อาจารย์พอมี connection ที่นี่ไหมครับอาจารย์
อืม เอางี้ นักศึกษาฟังเรื่องที่อาจารย์จะเล่าก่อน แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะไปหรือไม่ไป
ได้ครับอาจารย์ ได้ครับอาจารย์
เรื่องมีอยู่ว่า
ว่า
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 เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านดอนสลิจังหวัดเลย เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อุ๊ย ถึงแล้วถึงแล้ว พวกแกดูดิ
เออ
ทำไมบรรยากาศมันน่ากลัวแบบนี้วะ ว่าไหม
โอ้เพื่อนมันก็แค่หมู่บ้านชนบทมันก็ต้องบรรยากาศอย่างนี้อยู่แล้วจะไปกลัวอะไร
จริงเพื่อนอย่างกับแม่กำปอง
น่ากลัวมาก เฮ้ย สงสัยเราต้องเปลี่ยน mood กันสักหน่อยแล้วล่ะ
จริงจริง
Music
โอ้
โอ้ยไม่อยากไปไหนเลย
ย กำลังหล่อเลยอาจารย์
เนี่ย
เอาล่ะ พวกเราก็มาถึงกันแล้ว
ที่นี่ที่ไหนอ่ะ
ที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
ที่นี่หมู่บ้านดอนสลีจังหวัดเลย แต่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 อาจารย์มีเรื่องเซอร์ไพรส์รถของเราอ่ะ เข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้
อย่าบอกนะว่าพวกเราต้อง
ต้องเดิน
เดิ โอ้ ไม่อยากเดิน
อ่าโอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เก็บของสัมภาระต่างๆ เดินตามอาจารย์มาได้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์เดินรอ
โอ้อาจารย์
พวกแกก่อนที่เราจะไปอ่ะเรามาถ่ายรูปกันก่อนดีปะเก็บไว้เป็นความทรงจำ
อ่ะอ่ะนะสักหน่อยก็ได้สักหน่อยสักหน่อย
มามามาเข้ามาเข้ามา เอายังเอายังเอายัง หนึ่งสองสาม อุ้ยไหนดูรูปสิ อุ้ยไม่สวยเลยอ่ะ
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อยากถ่ายใหม่อ่ะ
อาจารย์เขาไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ยเร็วตามอาจารย์ไปเถอะอยากไปนอนแล้ว
เซ็งอ่ะ อุ้ยสารอะไรอะแก
เฮ้ยสารอะไรอะเพื่อนสารอะไรอะเพื่อน
น่ากลัวอะ
เฮ้ยเพื่อนศาลอะไรอ่ะทำไมไม่มีนางรำเลย
ไม่มีนางรำเราก็รำเองเพื่อน music
จัด เฮ้ย
เล่นอะไรก็ไม่รู้
โหเพื่อนเรารำขนาดนี้แล้วแต่เหนื่อยอ่ะมีใครมีน้ำใครใครเอาน้ำติดมาปะ
จริงเพื่อนหิวน้ำเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เอาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบของฟรี ขอหน่อยเถอะเหนื่อยมากเลยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยบูมกินด้วยดิเพื่อน
เออชื่นใจเพื่อนเอาเลย อุ้ยหิวแหละหิวแหละหมดขวดเลย
โอ้ย น้ำอะไรเนี่ยอร่อยจังเลย
นี่ก็หวานเจี๊ยบ
เฮ้ยพวกแกเล่นอะไรกันเนี่ยชักช้าอยู่นั่นแหละอาจารย์ไปนู่นแล้ว
โอ้บ่นเป็นป้าเลย
อาจารย์ครับทำไมแถวนี้ไม่มีวัยรุ่นหนุ่มสาวกันเลยเหรอครับอาจารย์
จริงครับจานผมจะมาดูสาวสวยๆเนี่ยให้มาดูอะไรป้าแก่ๆเฒ่าๆเนี่ยไม่พอใจเลย
จริง มีแต่พวกแก่ๆ แล้วงี้พระเอกกับนางเอกจะมาพบรักกันได้ตอนไหนล่ะคะอาจารย์
ทุกคนฟังอาจารย์นะ จริงๆอ่ะอาจารย์ก็เกิดและโตอยู่ที่นี่แหละ ทุกคนที่นี่อ่ะชาวบ้านอ่ะส่วนใหญ่เขา สนับสนุนให้ ให้ลูกหลานไปเรียนในเมืองให้ทุกคนมีการศึกษา
อ๋อ
แบบนี้นี่เอง
ใช่ครับอาจารย์ผมคิดว่าทุกคนควรได้รับโอกาสการศึกษาอย่างเท่าเทียมและใช้อนาคตพัฒนาความรู้อย่างยั่งยืนนะครับ
ใช่
เนิร์ดเกิน
เอาล่ะเอาล่ะเดี๋ยวเดินไปอีกนิดนึงจะถึงบ้านแม่ครูแล้ว
โอ้โหอาจารย์เดินอีกแล้ว
อย่าเพิ่งบ่นกันอีกนิดเดียวนิดเดียว
โอ้โหไปไปไป
ไปเดิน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 
ไปเพื่อนไป
หลังจากนั้นพวกเขาก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่บ้านของแม่ครูแพร
มาเร็วๆทุกคน มาเร็วเงียบๆหน่อยนะสำรวมนิดนึง อุ๊ยอุ๊ย บางยิมทำดีๆ สวัสดีจ้าแม่ครู มือเนียนข่อยมีเรื่องรบกวน ข่อยมาฝากเด็กน้อยไว้นำเจ้าพอดีวะเพิ่นสิเฮ็ด โครงงานจบเอ้ย โครง มาสำรวจโครงสร้างบ้านเก่าคือบ้านเฮานี่ล่ะ
อยู่นี่ สูก็ต้องเฮ็ดโตให้มันดีดี อย่าเว้ายาก อย่าเว้าบ่ดี อย่าเฮ็ดผิดผี
พูดอะไร
แฮ่งสูสองโต เดี๋ยวสิบ่ตายดี
เพื่อนเข้าใจป่ะไม่เข้าใจเลยอ่ะเขาพูดอะไรอ่ะสงสัยไม่ไม่ใช่คนประเทศเราอ่ะ จริง เออขออนุญาตนะครับ เออแม่ครูครับช่วย translate เป็นภาษาไทยกลางให้พวกผมฟังได้ไหมครับพอดีพวกผมไม่ค่อย understand เท่าไหร่ เออพวกผมฟังไม่รู้เรื่อง เอ้า เบาจัด
แล้วแล้วก็นำมา สิพาขึ้นไปไหว้ย่าบายัน
ให้เดินอีกแล
อ่ะเด็กๆทุกคน้
ว
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น เดี๋ยวอ่ะอาจารย์จะไปทำธุระในเมืองนะ เดี๋ยวเด็กๆทุกคน
ไปอาจารย์ไปเถอะไป
ยาบาหยันคือรูปปั้นที่คนในหมู่บ้านบูชาท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้ทั้งพรและภัย
เก็บไว้ ไปเถอะเพื่อนตามไปเร็วทางโคตรวังเวงเลยไปเร็ว
วิทำไมแถวนี้มันน่ากลัวขนาดนี้อ่ะ
น่ากลัวแบบนี้อ่ะ
แล้วนี่รูปปั้นอะไรเนี่ย
พามาทำอะไรเนี่ย
เราจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพื่อน
ลุกเลยเพื่อนหนาว
อ๋อเหรอ
อาริกาโตะนั่งดีๆสิ
อยู่ในอาการสำรวมนำ นี่คือย่าบายัน เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านของเฮา ตั้งจิตอธิษฐาน ขอพรเพิ่นให้เพิ่นคุ้มครอง
สาธุสาย่อมือใส่เก่า
สาธุสา ย่อมือใส่เก่า
วายาเจ้ายกใส่เจสา
วายาเจ้ายกใส่เกศา
ขันสมมา ถูกเทียนตั้งคู่
ขันสมมา ถูกเทียนตั้งคู่
พวกเขา เมิดมู วายาบายัน
เขาเมิดมัววายาบายัน
โอ้ยทำไมวันนี้มันเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย
เออเดินทางก็ต้องไกลเหนื่อยก็เหนื่อย ยิมก็ไปเข้าห้องน้ำอีกเนี่ยห้องน้ำก็มีอยู่ห้องเดียว
ทำไมเมื่อกี้บรรยากาศมันน่ากลัวจังวะแก
เนี่ย น่ากลัวตั้งแต่ทางเข้าละโคตรวังเวงเลย อากาศก็ร้อนผิวเสียหมดแล้วเนี่ย
จริงอะไรก็ไม่รู้แม่งน่ากลัว
เขาพูดอะไรกัน
จริงมืดก็มืดมีสารอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมาก
ใช่เขาขนลุกมากเมื่อกี้มีพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้โอ้ยเขากลัวหูย
เฮ้ย
ขนลุกมาก
อาริกาโต แกไปกลัวทำไมอ่ะ
อะไร อ้าวจะให้กลัวได้ไงดูหน้าแม่แกสิโอ้โหแม่ครูหน้าขนลุกจะตาย
ป้าเขาแก่แล้วเดินมีแรงเดินได้ก็บุญแล้วเนี่ย
โอ้โหโหแล้วไม่ดูหน้าแกอะรูปปั้นอีก ขนลุกจะตายอยู่แล้ว
เราเรียนโยธากันมารูปปั้นมันก็แค่รูปปั้นมันก็แค่ปูนจะไปกลัวอะไร
เอาแล้วเขาจะบูชาทำไมเรา
ไม่เชื่อหรือเปล่า
เชื่อสิไม่เชื่อจะกลัว
เออเจอเดี๋ยวลองไปพิสูจน์ดีกว่าไปบูมเพื่อน
อุ๊ย
อย่าไป มานี่แม่ครูไม่ให้ออกไปนะเว้ย
เฮ้ย พวกเธอจะปล่อยพวกมันกันสองคนเหรอวะ เดี๋ยวเราตามมันไปเอง
เฮ้ยบาส แม่ครูก็บอกแล้วไงอย่านอกลู่นอกทางดิเพื่อน
เอ็งอย่าป๊อดดิวะบีม
เอ้ยเรารอด้วยเราไป
เพื่อน
แกไปห้ามมันกันเถอะว่ะ
พวกเขาจะไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่ทำจะส่งผลให้พวกเขาเสียใจไปตลอดชีวิต
เนี่ยเพื่อนมาดูดิมันมีอะไรที่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยเราดูดิก็แค่รูปปั้นเนี่ยป้าก็ไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยแล้วของอะไรก็ไม่รู้เกะกะ
เฮ้ย
งู งู
เสียงใครอะ ซุ่มสู่ลบหลู่ ซุ่มสู่ตกตาย
สาธุสาย่อมือใส่เก่า
สาธุสาย่อมือใส่เก่า
วายยาเจ้ายกใส่เจสา
วายยาเจ้ายกใจเกศา
ขันสมมา
และนี่คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นั่นบทเรียนสุดท้ายในชีวิตของพวกเขา
เอ้าอาจารย์แล้วคนที่เหลือเป็นไงบ้างอ่ะ
ผมว่าคนที่รอดไปเขาก็คงจะอยากศึกษาเรื่องนี้อยู่เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเขาและนักศึกษา
โหมันผ่านมาตั้งกี่ปีแล้วก็คงนอนแก่อยู่บ้างเหมือนมั้ง
เอางี้นักศึกษาฟังการศึกษาเนี่ยไม่จำกัดวัยและเวลาหากเราอยากศึกษาเนี่ยมันก็สามารถศึกษาได้ตลอดชีวิตเหมือนกับ SDGs สี่ ไงเป้าหมายสำคัญเนี่ยคือการศึกษาอย่างมีคุณภาพและศึกษาได้ตลอดชีวิตเป็นไงที่อาจารย์พูดไปยังอยากจะไปกันอยู่ไหม
ไม่เอาอ่ะ
งั้นก็เชิญออกไปหาทีสิทธิ์เรื่องอื่นและมานำเสนออาจารย์ใหม่
หา ขอบคุณครับ
ที่เดินทางกลับมาแค่อยากเห็นหน้าเธอแค่อยากรู้ว่าเธอสบายดีใช่ไหมอาจเป็นแค่ครั้งเดียวไม่มีครั้งต่อไปที่เราจะได้ก มาพบกันอีกครั้งในวันนี้